เมื่อจิตพัฒนามาถึงอนุตตรังจิตตัง <coughs> นึกว่าพอพัฒนามาถึงอนุตตรังจิตตัง ลูกเข้าใจว่าจิตล้างกิเลสหมดแล้ว จิตก็น่าจะมีแต่สมาหิตังจิตตังกับวิมุตติ นะกับวิมุตตังจิตตัง แล้วทำไม จึงมีอะสมาหิตังจิตตังกับอวิมุตติวิมุตตังจิตตังขึ้นมาอีกคะ สภาวะเป็นอย่างไรคะ อาตมาก็เคยอธิบายหลายทีแล้วนะเรื่องนี้ พระพุทธเจ้านี่เป็นสุดยอดแห่ง การตรวจสอบ อนุตตรังจิตตัง มีคู่สอุตตรังจิตตัง จิตที่ดี เจริญพัฒนามาดี ดีดีดี แต่เราจะรู้ว่าจิตของเราเนี่ย ยังมีดีกว่านี้อยู่ดีกว่านี้ยังมีอีก ท่านก็แปลโบราณอาจารย์ท่านก็แปลสอุตตรังจิตตังเอาไว้อาตมาเคยชมว่าท่านแปลได้ดีมากถูกต้อง จิตที่ดีกว่านี้ยังมีอีก นะ จนกระทั่งไปถึงขั้นที่ดีที่สุดคืออนุตตรังจิตตัง อย่างที่คุณสว่างแสงถามมาเนี่ย ถึงอนุตตรังจิตตัง ก็อนุตตรังจิตตังก็น่าจะจบแล้วทำไมยังจะต้องมีอีกสองคู่ สมาหิตังจิตตังกับอสมาหิตังจิตตังและก็วิมุตติวิมุตตังจิตตังกับอวิมุตตังจิตตัง ทำไมจะต้องมีอีก ที่มีอีกนี่ก็เพราะว่า แม้เราจะ รู้สึกแม้เราจะเห็นจริงเชื่อมั่นแล้ว ว่าเราเนี่ยหมดแล้ว เรายังมีชีวิต เรายังตรวจสอบได้เรายังมีสัมผัสเป็นปัจจัย เรายังได้รับ การกระทบกระทุ้งกระแทกกระเทือน พระพุทธเจ้าเตือนไปถึงขนาดว่า ลาภสักการะ ลาภสักการะสรรเสริญ เป็นอันตรายอันแสบเผ็ด แม้พระขีณาสพแม้แต่พระอรหันต์ คนก็สงสัยอีกเหมือนกันเป็นพระอรหันต์แล้ว ทำไมจะต้องลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆ ต้องมาทำให้ อันตรายจะเป็นอันตรายอันแสบเผ็ดต่อพระอรหันต์อีกก็นัยยะคล้ายกัน อย่าประมาท อย่าประมาท มันมีเหตุปัจจัยที่สามารถทำให้เกิด มันไม่เที่ยงจิตมันไม่นิยตะเที่ยงมันหวั่นไหวได้ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระเจ้ามีตลอด อภิสังขารสาม ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนนชาภิสังขาร เป็นมีสามอภิสังขารมีสามอย่างเท่านี้ รวมสภาวะไว้หมด ปุญญาภิสังขารคือการ สร้างพลังงานให้มันเกิดบุญนี่แหละฆ่ากิเลส ให้ฆ่ากิเลสให้ จบให้หมดจึงอาตมาขยายความไปละเอียดแล้วว่า บุญเนี่ยเป็นพลังงานกำจัดกิเลสอย่างเดียว มันไม่มีหน้าที่อื่นเหนือแล้วมันก็ไม่สะสมอะไรอยู่ที่ไหน ซึ่งมันเป็นอจินไตยมันไม่ใช่เรื่องที่จะรู้เล่นๆได้ง่ายๆถ้าไม่มีสภาวะจริง และได้ผ่านการพิสูจน์ อาตมาเป็นโพธิสัตว์ระดับ7ผ่านการศึกษาเรียนรู้พิสูจน์สภาวะเหล่านี้มา จึงมาถึงยุคนี้แล้วโอ้โห ศาสนาพุทธมันเสื่อมจริงๆโลกุตตรธรรมเข้าใจบุญไม่ได้ไปเข้าใจบุญว่าเป็นกุศล ก็เลยซวยกันเลยศาสนาพุทธเลยไม่มี มรรคผลจริง นะไม่มีพระอริยะอรหันต์จริง ก็พูดไปหมดละพูดไปด้วยความจริงใจไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนไม่ได้ไปยกตนข่มท่านอะไร พูดสภาวะจริงยืนยันอ้างอิง แม้แต่ที่สุดมีบุคคลมา พิสูจน์ตาม ยังมีของจริงยืนยัน <coughs> ก็ยืนยันทุกอย่าง นะ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าก็ให้ตรวจ เป็นวิมุตติญาณทัศนะ เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ นี่ก็เป็นอีกหมวดหนึ่งหมวดสุดท้ายเป็นวิมุตติแล้วทำไมต้องมีวิมุตติญาณทัศนะ ต่างกันเหรอต่าง คุณได้จบวิมุตติแล้วก็น่าจะจบแล้ว ก็ยังมีวิมุตติญาณทัศนะอีก นั่นคือให้ตรวจสอบเสมอ ทุกอย่าง ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงอนิจจัง แม้เราจะมีนิยตะ ซึ่งอาตมาก็ขยายความ ในเดี๋ยวจะอธิบายนี่ก็จะมีขยายความนิจจังกับนิยตะมันต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญ เดี๋ยวก็ค่อยๆฟัง นะแม้จะมีนิยตะแล้วก็ ไม่ให้ประมาท พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พระอรหันต์จริง ไม่เสื่อมหรอกจากคุณธรรม แต่เสื่อมต่อสุขวิหารธรรม นะซึ่งแยก ฐานจิตที่เป็นอรหันต์ไม่เสื่อมไม่เปลี่ยนแปลง นิยตะแน่ แต่ในปัจจุบันชาติปัจจุบันธรรม เหตุปัจจัยลาภสักการะสรรเสริญนี่แหละคุณจะได้รับได้อะไร มันจะยุ่ง กับความสุขวิหาระ ความเป็นอยู่ ที่สงบสุขะคือว่าง ว่างสงบดีมันจะไม่สงบ ลาภสักการะสรรเสริญเนี่ยจะทำให้เราไม่สงบ แปลสุขะนี่ให้ดีๆเป็นปรมังสุขขัง มันจะไม่ปรมังสุขขัง มันจะรบกวน วิหารธรรม ปัจจุบันวิหาระอยู่สบายมันไม่สบายมันจะ หนักหนาสาหัส นะ ถ้าเผื่อไปหลง กับมัวเมากับมันไป หลงว่าแหมเราได้เราอะไรอะไรหอบหามอะไรอะไรอีก คนเรามันก็จะ เข้ามาพลั่งพลูเข้ามาทับถมแล้วมันก็จะ ลำบากแก่ตนเกินไป จะว่าเป็นเรื่องของ การไม่มีกระจายก็ไม่ใช่ มีกระจายแต่ก็ควรจะมีจำกัด มีขีดจำกัดของมันนะให้ความพอเหมาะพอดีซึ่งเป็นความระมัดระวังของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง นะ พูดไปแล้วก็ระลึกถึงตัวเอง อาตมายังหลงในสักการะสรรเสริญหรือเปล่า สุข สังขาร มันยับแยบแย่ขนาดนี้เนี่ย ก็ยังพยายามแหมอวดดี ทำงาน แทนที่จะ ที่จริงเนี่ยอาตมานอนพักมานี่3 ชั่วโมงนะนี่ลุกมา เนี่ยจากบ่ายมาเนี่ย3 ชั่วโมงลุกมาเนี่ยลุกมาเนี่ย มาทำงาน มาตอนเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรหรอกนอนมาแล้วก็ลุกมาในกมา บรรยายนะ อาตมาไม่ได้ประมาทนะ พยายามอยู่ นะพยายามอยู่ไม่ได้มานั่งทำงานหรือว่าสมบุกสมบันทำเป็นอวดดีอะไรไม่ แต่จริงๆไม่ขี้เกียจ ขยันเกินอาตมาก็ว่าไม่ได้ขยันเกิน ขี้เกียจก็ไม่มี ก็คิดว่าพอเหมาะพอดีพอเหมาะพอดีพอเหมาะพอสม เพราะเราไม่ได้ขึ้นต่อลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอะไรนี่เราทำงานไม่ได้ขึ้นต่ออิทธิพลของ โลกียะ จะได้ไม่ ไปกังวลได้ไม่ได้จะเสื่อมไม่ได้กังวลเสื่อมไม่เสื่อม ไม่ได้กังวลไม่มี ไม่ได้ขึ้นต่อโลกียธรรมเลยอาตมาเนี่ย ทำงานตามเหตุปัจจัยที่ คิดว่าเหมาะสม แต่อย่างว่าแหละอาตมายอมรับแต่ว่า พูดไปแล้วก็พวกคุณก็ไม่ค่อยฟังแล้วก็ไม่ค่อยสนุก คืออาตมาฝืนขันนะฝืนอายุไขนะ ก็พูดไปไม่รู้กี่ทีแล้วแล้วมันเรื่องจริง นะมันเรื่องจริง นะ อาตมาก็ดูจริงๆว่าเอ๊ะ มันจะไป ขัดแย้งกันในตัวหรือเปล่า เช่น รูปขันธ์ของอาตมา อาตมาอายุ90รูปขันธ์มันไม่ได้ไป เหมือนคนอายุ90นะ อาตมาว่านะ นี่อาตมาหลงตนหรือเปล่า อาตมาว่าไม่ได้หลงตนนะอาตมาว่าอาตมาอายุ90ย่างเข้ามาแล้วเนี่ย เนื้อหนังมังสาส่วนอะไรอะไรต่างๆนานามันก็ไม่ใช่นะ กระดูกกระเดี่ยวเอ็น ยีลสลิสตี้อะไรต่างๆนานา เอ๊ะมันก็ จะเต้นจะดีให้มันเกินวัยจริงๆดูทำได้อยู่แต่มันจะน่าเกลียดเท่านั้นเอง <laughs> มันจะน่าเกลียด นะ มันไม่ได้เอ็นอะไร นะดีอันนี้อาตมาเห็นผลของธรรมะพุทธเจ้าที่ว่าใช้อิทธิบาท นะพยายามบูรณะ8 อ ก็ทุกอย่างนะ8 อพยายามจริงๆเลย